ปลูกไว้พอดีเลย เสียดายนะมันปลูกตายอยู่
สวัสดีครับ บ่าวภูไทครับ มาเด้อไอ้น้อง มื้อนี้ได้พวงนมมาครับ แล้วมาย่างพวงนมสู่อ้ายสู่น้องกินครับมื้อนี้นะ ย่างพวงนมแซ่บๆ เลยครับ เฮ็ดแจ่วขมๆ แซ่บๆ เลย มาเด้อครับเด้อไอ้น้องเด้อ มาเด้อไอ้น้องเด้อ พุ้นน่ะ ปิ้งแฮมๆ แล้วครับนี่ ได้การได้หอมเลย เป้า โอ้ แฮมแล้วได้การแล้วนี่นะ จ้ำแจ่วขมๆ ได้การเลย โอ้ จวดจวดจวดอยู่ มันมันนะ มาเด้อครับไอ้น้องเด้อย่างพวงนมครับนี่ มันฮ้อนเลย กรรไกรหนีบเอาเลย ไม่ต้องใช้เขียง อู้ ฮ้อน หัวแต่ไฟซะนี่เนาะ มาครับไอ้น้อง ย่างพวงนมงูครับนี่นะ หมักก็เสิร์ฟซอสหอย เกลือ สุนูเฮานี่ครับ เสิร์ฟซาดนี้นูฮอดซาดหน้าพู้น แซ่บๆ เลย
โอ้ เสียงยำ
น้องการ มาเด้อไอ้น้องเด้อ กินแม่ กินพร้อมเดียวนี่แหละ นี่ครับนี่ เอา นี่การ เขาจ้ำแจ่วอีกบ่นี่ โอ้ แจ่วกับขมจนย่างเดาได้พุ่นละ เอา ได้การ ของ ของ ของ
ผมกิน
กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ วางเสื้อปะตองนี่แหละ อย่างนี้เปิงถ้วยเปิงจาน
โอ้ย ข้าวฮ้อนสิ ข้าวฮ้อนสิ โอ้ เสียงยำ
คุยพร้อมแจ่วกะ นี่ เอา โอ้ย มันคักส่ำนี้แล้ว มาเด้อไอ้น้องเด้อ แซ่บๆ กินข้าวนำเดียวครับ ข้าวแลงนำเดียวแซ่บๆ เลยนี่